สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับเป็นไพ่ของ Two of Cups นะครับหรือว่าไพ่2ถ้วยใบนี้ขึ้นมา ทำนายความรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านในช่วงเดือนมีนาคมหรือว่าหลายๆคนเนี่ยคงเหมือนกับคนที่ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักเสมอเลยเช่นยอมทิ้งการเดินทางยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักอ่ะอาจจะเป็นการที่เหมือนกับคนต่างคนต่างกับอยู่ไกลกันแต่ตอนนี้คุณสองคนกลับเริ่มรู้สึกว่าเข้าใจกันมากขึ้นในเรื่องของการที่เริ่มพบเจอกันบ่อยเริ่มทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันมากขึ้นเริ่มมีการมอบหัวใจให้แก่กันและกัน เช่น Two of Cups เป็นนี้เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีพิจิกกับคนที่คุณรักที่อาจจะเหมือนกับตอนนี้คุณรู้ตัวตนแล้วว่าตอนนี้คุณได้พบเจอคนที่คุณรักหรือคู่ของคุณแล้วนะคนคนนี้รู้สึกเหมือนกับความหมายในชีวิตของเขาเนี่ยเริ่มรู้สึกได้ว่าเราสัมผัสได้ถึงการดื่มด่ำอะความร่มเย็นความสบายใจเวลาอยู่กับคนคนนี้ เช่นไพ่ใบนี้หมายความว่าตอนนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการที่มีปัญหาเรื่องความเหน็ดเหนื่อยการห่างไกลกันหรือการทะเลาะกันนะครับแต่ไพ่ Two of Cups หมายความว่าตอนนี้เหมือนกับได้พบเจอกันอีกครั้งได้กลับมาหันหน้าคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเรารักกันมากขึ้น เราเห็นแสงสว่างเราเห็นทางออกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วอะ ฉัน Two of Cups หรือไพ่2ถ้วยใบนี้ทำนายว่าคนรักของชาวราศีพิจิกเองกับคุณพิจิกเองเนี่ยถ้าหากมีไพ่ของ5ไม้เท้าคือเรื่องของการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไปครับความไม่เข้าใจกันเห็นไหมครับมีการถกเถียงกันเกิดขึ้นมาระหว่างคุณ2คนหลายคนจะมีปัญหาเรื่องความคิดการมองไม่เข้าใจการมองคนละแบบหรือการมีคนมากมายในความสัมพันธ์เช่นมีคนการนอกใจการมีคนอื่นเข้ามายุ่งวุ่นวายนะครับแต่5ไม้เท้าใบนี้เห็นภาพของการที่มุ่งหมายไปทางเดียวกันคือไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นหม้อน้ำอันเนี้ยนะครับหม้อปรุงรสอันเนี้ยหม้อปรุงยาอันเนี้ยมันก็ต่างคนต่างทำเพื่อจบด้วยดีอ่ะ มันคือการร่วมความคิดรวมความคิดแม้จะขัดแย้งกันไปบ้างแม้จะมีการนอกใจกันไปบ้างแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการที่เป้าหมายหรือการสร้างชีวิตเพื่อคุณนั่นแหละ ก็เลยทำให้ชาวราศีพิจิกหลายท่านนะครับอาจจะมีความรักที่ พบเจอสิ่งที่ดีในของคุณแล้วพบเจอความรู้สึกที่เป็นเป้าหมายของคุณแล้วเช่นคนที่ห่างกันไปคนที่เลิกกันไปทะเลาะกันไปเนี่ยนะครับมีไพ่ของการที่เป็นถ้วยใบหนึ่งหมายความว่ากลับมาอิ่มหนำกลับมาเจอหน้ากลับมาคืนดีกันกลับมารักกันเพราะสองถ้วยหมายความว่าคนคนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่าการถกเถียงหรือการทำร้ายกันไปอ่ะมันไม่ดีเท่ากับการที่หยิบยื่นแมวหยิบยื่นของกินหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันมากกว่า ก็เลยทำให้ชาวราศีพิจิกท่านนะครับความรักของคุณในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่1ถึง15 มีนาคมมีโอกาสได้เข้าใจคนรักคนรักโอกาสที่จะกลับมาคุยกับคุณกลับมาปรับความเข้าใจกันอาจจะมีปัญหาเรื่องความคิดอยู่อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันต่อไปแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขารู้ว่าคุณเนี่ยทำเพื่อใคร นะครับโปรดจงรู้ว่าคนคนหนึ่งนั้นน่ะทำเพื่อใครและโปรดจงรู้ว่าโปรดจงเห็นน่ะนะครับว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยนั้นดีเพียงไหนนั้นรักเขามากเพียงใดอ่ะฉันห้ามไม่ท้าหมายความว่าน้ำตาที่เสียไปหรือความเจ็บปวดที่คุณถูกทำร้ายไปเนี่ยมันเหมือนกับถ้วยใบหนึ่งที่ทำให้เขาเต็มอิ่มทำให้เขาไม่เหน็ดเหนื่อยทำให้เขามีความสุข ทำเพื่อเป้าหมายทำด้วยใจรักทำด้วยเหมือนกับแค่เขามีความสุขให้เขาทำด้วยความรักอ่ะ ด้วยความบริบูรณ์ก็พอแล้วฉันห้ามไม่ท้าหมายความว่าเป็นเสมือนกับการที่ใครสักคนที่เขาจะต้องรู้แน่นอนว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยทำเพื่อกันและกันนะทำเพื่อความรักของเรานะครับและไพ่ใบนี้หมายความว่าการที่ผมพูดถึงเรื่องการห่างไกลเนี่ยมีไพ่ The Hanged Man เข้ามานะครับ คุณสองคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับห่างไกลกันนะครับในความสัมพันธ์ long distance ก็มีนะหรือความสัมพันธ์ที่รู้สึกเหมือนกับมีการนิ่งนะครับไม่ยอมเปิดใจโกรธคุยกันโกรธกันแล้วอะแต่ไม่ยอมคุยกันโกรธกันแล้วแต่ก็เหมือนกับทำร้ายกันใช้อารมณ์ในการต่อสู้กันบากบั่นกันนะครับต่างคนต่างรู้สึกว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีการที่เฉยชาเย็นชากับเราไปเลยทั้งที่เขาเคยอยู่กับเราที่เคยรักเราหรือว่าเคยมีความรู้สึกดีๆหรือแบบ เข้าใจกันมากขึ้นแล้วอะแต่ทุกครั้งที่ใกล้กันเหมือนกับยิ่งไกลออกไปก็มีเพราะทุกครั้งที่ทะเลาะกันเนี่ยแหละมันทำให้คุณสองคนห่างไกลหรือว่าการที่มีคนอื่นทำให้เราต้องจากกันไปหรือลากันไปนั่นเอง แต่ไพ่ใบนี้เห็นไหมครับว่า The Hanged Man ขึ้นมาครับไพ่ใบที่3ชัดเจนอยู่แล้วว่ามีคนคนหนึ่งนอนห้อยหัวอยู่แล้วเขาคิดถึงคุณด้วยความทรมาน ก็เลยนะไพ่ใบนี้หมายความว่าเหตุเกิดจากความเหงาอะที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไหร่ความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอความอ่อนล้านะครับความเหนื่อยล้าเท่าไหร่อะนะครับมันทำให้รู้แล้วว่าเหงาแค่ไหน ฉันขอบคุณนะครับระยะทางที่ต้องห่างกันไปขอบคุณนะครับที่จากกันไปขอบคุณที่เลิกกันไปนะมันทำให้รู้แล้วว่า รักกันมากเพียงใดมันทำให้รู้แล้วความห่างไกลมันทำให้คิดถึงกันและกันมากขึ้น ฉะนั้นหมวดหมู่ไพ่3ใบนี้ทำนายแล้วว่าชาวราศีพิจิกหลายท่านครับเหตุเกิดจากการห่างไกลเหตุเกิดจากความเหงามันทำให้คุณสองคนกลับมารักกันมันทำให้รู้ว่ารักกันจริงๆสุดท้ายคุณสองคนเหมือนกับคนที่ต่อให้เลิกกันไปหรือห่างกันไปก็ตามจะกลับมาเพราะ The Moon ครับ ไม่มีใครยอมเสียใครไปแน่นอนไพ่ใบนี้เพราะจะเห็นภาพของดวงจันทร์ดวงหนึ่งที่เหมือนกับกำลังเจอคนคนหนึ่งเดินจากไปอะแต่สัตว์เลี้ยงหรือแมวตัวหนึ่งที่ยังรักเขาอยู่ซื่อสัตย์กับเขาอยู่เนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนใจยังไม่เคยหยุดไปไหนเลยอะยังอยู่ตรงนี้เสมอ ฉันไพ่ The Moon หมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับโดนจากไปหรือคิดจะออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้นะแต่หลายครั้งที่ The Moon เข้ามาเนี่ยมันอาจจะมีการทำร้ายกันเรื่องของการที่ไม่ได้ใช้ความคิดดีๆอะนะครับอาจจะทำร้ายจิตใจกันไปทำให้เสียใจกันไปแต่ทุกครั้งที่กลับมามันทำให้คุณสองคนได้เข้าใจหรือรักกันเป็นดวงดาวที่ยิ่งใหญ่โลกใบเดียวกันมากขึ้น เช่นเห็นภาพของพระจันทร์ไหมครับมันคือความรู้สึกที่ยังคิดถึงกันอยู่ ก็เลยตอบว่าด้วยความคิดถึงครับเพลงนี้ นะครับมันคือความคิดถึงที่ยังมีคงมีรู้ต่อกันแน่นอนและเห็นไหมครับ The Moon หลายคนอาจจะเหมือนกับรอเวลาเธอไม่มาหาเธอจากไปอะไรเงี้ยคนเดียวคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยเลยนะไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างไม่รู้เขาหายไปเป็นยังไงเพราะเขาหายไปแบบนิ่งเลยหรือว่าเขาทำร้ายเราจนเขาเนี่ยไม่กลับมาหรือเฉยชากับเราหรือว่าทิ้งเราไปเลือกคนอื่น แต่ความคิดถึงมันยังคงอยู่ครับคนเดียวที่คิดถึงอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับไปไหนก็ไม่บอกหายไปนะครับแล้วเหมือนกับ The Moon ในที่นี้มันคือความรู้สึกที่คิดถึงแทบจะขาดอะอยากให้เขากลับมาสักทีนึงรอเวลามาตั้งนานแล้วทำไมเขาถึงไม่มาอะไรเงี้ยนะครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างอยากรู้ว่าเขาเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยเลยนะเพราะเรารักและคิดถึงใครสักคนหนึ่งสุดหัวใจนั่นเอง ซึ่งไพ่ The Moon หมายความว่าคิดถึงแม้จะเจ็บปวดเสียใจ The Moon ดวงจันทร์เห็นไหมครับแม้จะทำร้ายกันไปแม้ว่าเขาจะทำร้ายกับเราแต่ความคิดถึงที่เขามีให้คุณเนี่ย นะครับสองคนระหว่างคุณสองคนมันยังมีความคิดถึงต่อกันอยู่หรือนึกถึงหรือรู้สึกผิดรู้สึกรักนะครับต่อกันและกันอยู่นั่นเอง ชั้นไพ่ The Moon นะครับทำนายเข้าเรื่องกันนิดนึงนะกันเรื่องของ The Moon แล้วก็5ไม้เท้า The Hangman ครับคนรักของคุณจะมีการหลงผิดหลงเขาเรียกว่าโดนของหลงผิดนะครับ หรืออยู่ในความมืดบอดทำอะไรที่มันผิดไม่ดีกับคุณนะครับนอกใจคุณไปทำอะไรลับหลังคุณไปหรือมีปัญหาเรื่องความรู้สึกกันก็จริงนะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น แต่ The Hangman อาจจะทุกข์ทรมานหน่อยนะครับอาจจะทรมานเสียใจหรือตอนนี้คุณเป็นอยู่ก็ตาม แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Six of Wands ครับ มันคือการกลับมาขอความรักมันคือการกลับมารักษาแต่อาจจะเป็นคนแก่เนาะที่กลับมาสายเกินไป เช่นไพ่6ไม้เท้าหรือ Six of Wands ใบนี้ทำนายเลยว่าคนรักที่เลิกรากันไปของชาวราศีพิจิกถ้าเกิดไม่เกิน6เดือน จะมีการกลับมามอบหัวใจกัน จะมีการกลับมาครองรักจะมีการกลับมาแต่งงานกลับมาเคียงคู่ ถึงขั้นแต่งงานไหมเดี๋ยวจัดติด อาจจะเป็นการมั่นหมายแต่งงานหรือว่ามีคำสัญญาต่อกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นนั่นเองมันเหมือนกับทุกครั้งที่เราผ่านปัญหาไปด้วยกัน ทุกครั้งที่เราทะเลาะกันทุกครั้งที่เราผ่านปัญหาไปด้วยกัน ทุกครั้งที่เราห่างกันและกลับมารักกันเนี่ยมันทำให้เรารักกันมากขึ้นนั่นเอง ชั้น6ไม้เท้าหรือ Six of Wands แล้วก็ The Justice ทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้ครับทำนายความรักของชาวราศีพิจิกท่านเลยว่าคนที่เลิกรากันไปไม่เกิน6เดือนจะกลับมาคืนดีรักกันมากกว่าเดิมถึงขั้นสัญญากันถึงขั้นอยู่กันเป็นคู่ชีวิตถึงขั้นอยู่ยาวถึงขั้นแบบลงหลักปักฐานถึงขั้นแบบช่วยเนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นมีคำมั่นสัญญากันมากขึ้นและมีเกินเขาเรียกอะไรมีการแบบได้พบเจอกันห่างไกลกันไปจะพบเจอกันห่างไกลไปจะเหมือนกับได้ทำอะไรด้วยกันมากขึ้นน่ะได้ทำกิจกรรมต่างๆหรือสิ่งดีร่วมกันมากขึ้นสร้างชีวิตต่อกันมากขึ้นนั่นเองหลายท่านอาจจะถึงขั้นแบบเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่างๆทำชีวิตเหมือนกับพัฒนาชีวิตมากขึ้นน่ะก้าวหน้าในความสัมพันธ์มากขึ้นนั่นเองนะครับถึงขั้น6ไม้เท้าหมายความว่าการมีครอบครัวการแต่งงานการมีลูกด้วยกันการมีบุตรด้วยกันหรือการซื้อบ้านซื้อรถอยู่ด้วยกัน ชั้น6ไม้เท้าไปที่ทำนายเลยว่าสิ่งที่คุณมอบให้เขาไปนะครับความรักคุณให้ไปหรือเสียไปเนี่ยสุดท้ายเขาจะกลับมาจะตอนแก่ก็ได้นะอาจจะตอนที่มันสายเกินไปก็ได้นะแต่ยังไงก็กลับมาแต่ในกรณีที่เลิกรากันไปเกิน6เดือนล่ะเกิน1ปีล่ะสายเกินไปล่ะมาถึงตู้กันนะครับตอนแก่เป็นยังไงบ้างเขากลับมาตอนแก่10ดาบครับ คุณอาจจะไม่ยอมแพ้แล้วคุณอาจจะเจ็บเจียนตายจนมีแมวตัวนึงอ่ะไล่เขาไม่ให้เขากลับมาแล้วอ่ะ ชั้น10ดาบ Ten of Swords ใบนี้ถามว่ารักไหมก็ยังรักอยู่แต่มันเจ็บเกินกว่าที่คุณจะกลับไปแต่มันเจ็บเกินกว่าที่จะให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยกลับมาทำร้ายเราเหมือนตายทั้งเป็นอีกอ่ะ ชั้น Ten of Swords หรือ10ดาบใบนี้หมายความว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับพยายามห้ามใครสักคนหนึ่งแค่ช่วงหนึ่งที่คุณรักเขาคงพยายามขอร้องใครสักคนหนึ่งไม่ไปจากคุณน่ะเพราะคุณยังเหมือนกับคนคนนึงที่ยังมีแค่รักเดียว นะครับมีแค่คำว่ารักคนคนเดียวเท่านั้นน่ะอย่าทิ้งฉันไปได้ไหมนะครับอย่าทำอย่างนี้ได้โปรดอ่ะเพราะเหมือนกับแมวตัวหนึ่งซื่อสัตย์กับเจ้าของรักเจ้าของแต่เมื่อเจ้าของทิ้งร้างไปก็ยังคงรักอยู่ก็ยังคงซื่อสัตย์ก็ยังคงรอวันที่คนรักเนี่ยกลับมาหากันน่ะแต่ถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งกลับมาในวันที่คุณเนี่ยต้นไม้มันแห้งตายไปหมดแล้ว นะครับต้นไม้แห้งตายทุ่งหญ้าแห้งตายดาบสิบสิบเล่มนะครับปักตามร่างกายเราเหมือนกับเสียใจอกหักร้องไห้อะจนเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราตายไปแล้วครั้งหนึ่งอะคุณคงไม่อยากจะกลับไปตายอีกตายคนเรามันตายได้แค่ครั้งเดียวหรือมันเจ็บได้แค่ครั้งเดียวอะ ฉัน Ten of Swords ใบนี้ทำนายเลยว่าถ้าเกิดเขากลับมาในวันที่มันสายเกินไปคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่อย่ากลับมาเลยอย่ากลับมาหากันเลยอย่ากลับมาเลยถ้าเกิดไม่รักกันอย่าทำร้ายกันอีกอย่ากลับมาเลยถ้าเกิดคิดว่าจะไปแล้วไปเจอทางที่ดีแล้วเนี่ยอย่ากลับมาทำให้รู้สึกรักนะครับอย่าทำให้เสียใจเพราะเราอยากจะตามเขานะอยากตามเขากลับคืนมาอยากจะรักเขาต่อไปแต่เหมือนกับเขาเดินออกไปไกลแล้วอะเขาหันหลังให้กับเราเขาเดินจากเราไปจนเราที่เหมือนกับพยายามห้ามเขาไปแล้วทุกวิถีทางอะแต่ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะคนคนนึงอยากจะไปแต่คนคนนึงอยากจะหยุดอยากจะรักอยากจะบอกคนคนนึงว่าฉันหยุดแล้วอะแล้วเธอหยุดได้ไหมนั่นเองครับ ฉันไพ่10ดาบหรือทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ใบนี้ ชาวราศีพิจิกท่านจะอกหักร้องไห้เสียใจทุกครั้งเจ็บทรมานกับการที่พยายามจะรักคนคนหนึ่งรักษาคนคนหนึ่งหรือพยายามจะอยู่กับใครคนหนึ่งอยู่นะแต่เหมือนกับคนคนหนึ่งอยากจะเลิกอยากจะไปเราห้ามเขาไม่ได้หรอกไพ่ใบนี้คือการบอกหรือการแนะนำการเตือนสติชาวราศีพิจิกหลายท่านด้วยนะครับเพราะสุดท้ายคนรักของคุณไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามนะ Ten of Pentacles ครับจะกลับมาเป็นครอบครัวกันอย่างผมพูดไปไง คุณถ้าเกิดคุณยังรักยังรอคนคนนี้อยู่ไม่ว่าช้าหรือเร็วหรือสายเกินไปไงก็ตามเขาก็กลับมาแต่ที่คุณเนี่ยไม่ได้กลับมาคืนดีหรือกลับมารักกันเพราะคุณเจ็บเจียนตายไปแล้วเพราะคุณเจ็บเหมือนกับตายทั้งเป็นไปแล้วอะนะครับเสียเงินทองไม่เท่าไหร่หรอกยังหาใหม่ได้เสียอะไรไปเนี่ยก็ยังคงหาได้ตลอดแต่เสียรักครั้งนี้ไปมันเหมือนกับตายทั้งเป็นนะครับมันเหมือนกับไม่รู้ต้องทำยังไงนะครับหัวใจมันแหลกลานอะไรอย่างนี้เลยนะมันเหมือนกับเราเจ็บเจียนตายเราเจ็บเหมือนกับตายทั้งเป็นนั่นเองและ10ดาบใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดจะทิ้งกันไปอ่ะลองดูวันที่มัน10มันสำคัญของกันลองดูสิ่งสำคัญที่เคยอยู่ด้วยกันลองจดจำวันดีๆที่เราเคยมีให้กันดีกว่าไหม เพราะ10เหรียญใน Ten of Pentacles คือการที่คุณเคยอยู่กับครอบครัวคุณรักเขามาตลอดคุณจับมือมาตลอดคุณเดินทางมาด้วยกันตลอดคุณอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวแล้วนะ ฉัน10เหรียญคือทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีพิจิกหลายท่าน มีโอกาสที่จะสร้างบ้านสร้างเรือนมีโอกาสจะเป็นคู่ชีวิตของคุณคนคนนี้คือคู่ชีวิตของคุณและอยู่คุณไปตลอดชีวิตครับ10เหรียญคือหมายความว่าชาวราศีพิจิกท่านมีโอกาสมีครอบครัวมีโอกาสมีบุตรมีโอกาสแบบสะสมทำธุรกิจด้วยกันกับคนรักขยายครอบครัวใหญ่ขึ้นและคนคนนี้ เขาไปจากคุณไม่ได้หรอก เขายอมทิ้งคุณไปไม่ได้เขายอมเสียคุณไปไม่ได้หรอกแต่คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับเสียใจเจ็บปวดทุกครั้งที่เขาจากไปเสียใจเจ็บปวดทุกครั้งที่เราทะเลาะกันหรือเลิกกันไป ยอมเจ็บเหมือนเขาเจ็บเหมือนตายทั้งเป็นน่ะแต่สุดท้ายทิ้งกันไปไม่ได้ขาดกันไปไม่ได้เพราะทำนายให้ตรงๆเลยนะ คุณคือคู่ชีวิตของกันและกันเดี๋ยวจะติดครับมันมีคำสัญญาความผูกพันความรักดีๆงามหรือสิ่งสำคัญที่สุดที่มันเสียกันไปไม่ได้มันคือคู่ชีวิตมันคือคู่แท้มันคือรักแท้ที่ ต่อให้มีอะไรมาขวากหนามต่อให้มีระยะทางไกลเท่าไหร่ต่อให้จากกันไปไกลแค่ไหน ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใดอะนะครับรักแท้ชนะทุกอย่างรักแท้มันคือเป็นของคุณของกันและกันนะครับทำนายให้ชัดๆเลยแล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือเด็กถือไม้เท้าครับคนคนหนึ่งพยายามเดินจากไปคนคนหนึ่งเหมือนกับอาจจะเป็นธาตุลมธาตุไฟ ธาตุน้ำนะครับหลายคนคบกับคนธาตุนั้นหรือว่าธาตุดินก็ได้ซึ่งเป็นใครก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือการสัมพันธ์ที่เหมือนกับเด็กถือไม้เท้าแหละสำคัญที่สุดคือคนคนหนึ่งที่ยังคิดจะเก็บข้าวของคิดจะจากลายังเหมือนกับคนเจ้าชู้ยังคิดเหมือนกับอยากจะไปอยู่อ่ะอยากจะไปจากเราอยู่อ่ะทั้งที่เราหยุดแล้วแล้วเธอล่ะหยุดได้ไหมทำได้ไหมมีฉันเพียงคนเดียวในหัวใจอ่ะเขาจะคุยกับใครเขาจะไปสนใจเขาจะเดินจากเราไปถึงไหนอ่ะนะครับเขารักอย่างเงี้ยนะครับถ้ารักกันน่ะอย่าทำแบบนี้แต่ถ้าเกิดไม่รักกันยังมองหาคนอื่นอยู่ ไปเถอะอย่าทำร้ายกันแบบนี้นะครับถ้าหากรักกันถ้าเกิดจะเหมือนกับอยากจะหยุดจริงๆถ้าเกิดไม่หยุดอย่างเงี้ยนะครับไม่รักกันดีกว่านะครับรักกันแล้วทำร้ายกันรักกันแล้วเจ็บรักกันแล้วทิ้งกันรักกันแล้วมองหาคนอื่นเนี่ยไม่รักยังดีกว่าเลยไม่รักกันดีกว่านะประมาณนั้นเลยหลายๆคนรู้สึกแบบนั้นหรืออยากจะบอกเขาแบบนั้นส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้ หรือพระราชาถือถ้วยขอโทษครับหรือราชินีถือถ้วยครับ Queen of Cup บทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านหมายความว่าสิ่งที่คุณรอคอยถ้าคุณยังรักเขาอยู่ยังไงก็ตามนะความเจ็บปวดสิ่งที่คุณทุ่มเทไปเนี่ยมันย้อนกลับมาหาคุณเหมือนเสียงคลื่นซัดสาดอะความคิดถึงความรักที่คุณให้เขาไปอะมองเห็นไกลสุดขอบฟ้ามีทะเลทุกเวลาแต่บางทีคุณอาจจะไม่มีใครสักคนนึงแต่บางทีคุณอาจสูญเสียเขาสักคนนึงไปแต่เห็นไหมครับแต่ไม่เป็นไรนะแค่รักเขาพอแล้วแค่ห่วงใยแค่เขามีความสุขแค่เขาทุกข์แค่เขาไม่ทุกข์ใจอะนะครับ แค่เห็นเขาเป็นสุขใจแค่เห็นเขามีความรักที่ดีมันคือรักแท้ฉันให้กับเธอมันคือความรักความคิดถึงความจริงใจความรักแท้ฉันให้กับเธอนั่นเอง Queen of Cup คือความคิดถึงนะครับคือเพลงคิดถึงของ ที่เพราะที่สุดที่เหมือนกับบอกใครสักคนหนึ่งที่เรายังมีความรักและห่วงใยกันและกันอยู่สิ่งเหล่านั้นแหละครับวันนี้มันอาจจะว่างเปล่าแต่วันใดวันหนึ่งคุณจะได้รับลูกของคุณครอบครัวของคุณกลับคืนมาถ้าคุณยังเลือกที่จะรักแล้วก็รอเขาทุ่มเทต่อไปยังไงเสียงคลื่นก็ซัดสาดแน่นอนคิดถึงกันแน่นอนรักกันแน่นอนมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่แน่นอนมันคือความรักแท้มันคือรักที่มอบให้ฉันให้กับเธอนั่นเองคุณสองคนเนี่ยก็ต้องกลับมารักกันกลับมาคืนสู่กันนะครับ ไม่มีใครเสียกันไปได้หรอกทำนายให้แบบนี้เลยมาดูไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของความรักของคนรักของชาวราศีพิจิกว่าเขาเป็นยังไงคุณบ้าง The Strength ครับใจร้ายมากเลยนะรู้สึกจะมีความรู้สึกของการนิ่งเฉยเย็นชาหลายๆคนรู้สึกว่าเขาอยากจะพยายามให้คุณเนี่ยจบ พยายามจากลาพยายามทิ้งคุณไปเพราะเขารู้สึกเหมือนกับพอคุณเขาเรียกว่าอะไรอะพอเขาเข้มแข็งแล้วพอเขาเจอคนอื่นที่เขาต้องการมากกว่าเขาก็เหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่ต้องการคุณแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะเข้าใจคุณน่ะมันจะมีการเรื่องการทะเลาะกันเรื่องของอารมณ์นะ The Strength น่ะความเข้าใจหรือเรื่องของอารมณ์หรือความรักที่ อัศวินถือไม้เท้าครับการนอกใจกลายเป็นเหมือนกับดับไฟอ่ะดับความหวังกันไปทิ้งกันไปอะไรอย่างนี้เลยนะซึ่งอัศวินถือไม้เท้าหมายความว่าคนคนหนึ่งอ่ะเขาเหมือนกับทำมันเร็วมากตัดสินใจจบเร็วมากอยู่ๆก็ทำร้ายกันอยู่ๆก็เปลี่ยนไปอยู่ๆก็บอกเลิกบอกลากันไปครับโดยการที่เขาอาจจะไปเลือกคนอื่นเขาไม่อยากอยู่กับคุณแล้วหลายๆคนบอกแบบนั้นหรือว่าตัดสินใจที่จะจบบอกเลิกบอกลาคุณไปนะแต่คนคนนึงมีไพ่ของ King of Swords เข้ามาครับอาจจะมีเป้าหมายของเขาแหละอาจจะเป็นเหมือนกับเขาอาจจะบอกให้คุณเนี่ยทำอย่างนั้นอย่างนี้กับเขาแต่เขาเคยคิดบ้างหรือเปล่าล่ะว่าเขาหยุดได้ไหมว่าเขาคิดบ้างไหมเขาเข้าใจเราบ้างหรือเปล่า ฉันเหมือนน้ำมันไพ่สามใบนี่หมายความว่าฉันหยุดแล้วแล้วเธอหยุดได้ไหมเธออยากจะเข้าใจฉัน นะขอโทษครับฉันอยากให้เขาคุณเข้าใจเขาแต่เขาล่ะเข้าใจคุณบ้างหรือเปล่ารักกันบ้างหรือเปล่ายอมกันบ้างได้ไหมโกรธกันแล้วในใจของเธอเนี่ย มีความสุขหรือเปล่าหรือเจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่หรือเสียใจด้วยกันทั้งคู่ ฉันไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Eight of Swords ครับ ถ้าไม่รักกันอย่ากลับมาทำร้ายกันอีกเลยนะครับอย่าแทงข้างหลังกันเหมือนกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอย่าหักหลังกันอย่าทำร้ายกันอย่าแทงข้างหลังกันน่ะเพราะหนึ่งดาบหมายความว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขารู้นะครับว่าคุณเนี่ยช่วยเหลือเขาแต่เขายังคงเหมือนกับอยากทิ้งคุณไปอยู่จะทำร้ายคุณไปอยู่แต่ใครๆก็มาเตือนเขาแล้วนะว่าอย่าทำแบบนี้กับความรักอย่าทำแบบนี้กับคนที่รักเขามากที่สุดไพ่ใบนี้เตือนเขานะครับการบอกเขาด้วยนะผมเลยทำนายว่าคนคนหนึ่งอาจจะเลือกตัดปัญหา นะครับทิ้งคุณไปตัดปัญหาไปหรืออะไรหลายๆอย่างที่ทุกครั้งที่เลิกกันหรือทำร้ายกันไปเนี่ยเขามักจะเลือกที่จะจบอะแต่คุณเลือกที่จะเจ็บแต่คุณเลือกที่จะเสียใจแต่คุณเลือกที่จะรักเขาเลือกที่จะพยายามแก้ปัญหาคนหนึ่งอยากจะรักแต่อีกคนหนึ่งกลับเดินหนีอะคนหนึ่งคอยวิ่งไล่ตามแต่อีกคนกลับเดินหนีไปอะฉันหยุดแล้วแล้วเธอล่ะหยุดได้ไหมนั่นเองครับ ฉันไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีพิจิกท่านว่า The Goose Girl นะครับหมายความว่าสิ่งที่เป็นของคุณยังไงมันก็เป็นของคุณแหละวันนี้ทิปมันอาจจะหายไปมันอาจจะถูกขโมยไปครับแต่สุดท้ายหัวใจของคุณจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นครับแนะนำว่าไปตามหาหัวใจไปตามกลับคืนมาไปตามรักคืนสู่หัวใจหรือถ้าเกิดอะไรที่มันหายไปนะ ไม่ต้องไปหามันหรอกเดี๋ยวมันก็กลับมาหาคุณเพราะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ขโมยหัวใจเราไปหรือคนที่เอาของของเราไปแล้วอะนะครับหรือคนที่เขาเรียกว่าอะไรทิ้งเราไปอะยังไงก็กลับมาเป็น The Ghost Girl คือหมายความว่ากลับมาคืนสู่หัวใจกลับมารักกันกลับมารักษากันไว้แล้วมันจะดีกว่าเดิมด้วยนะไพ่ใบนี้เลยบอกว่าคุณสองคนไม่สามารถที่จะเสียกันไปหรือไม่สามารถจะจากกันไปได้หรอกเพราะเราต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างขโมยหัวใจกันไปและกันและกันไปต่างคนต่างแลกใจต่างคนต่างมีความรักมีครอบครัวเกิดขึ้นมาแล้วมีสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของรักแท้ที่หัวใจของคุณสัมผัสได้ของกันและกันนั่นเองครับฉันใครหายไปก็ตามเขาจะกลับมาของหายคุณจะได้คืนนะครับชาวราศีพิจิกทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ